เดี๋ตนี้เดี๋ยวลูกเดี๋ยจะล่นเนาะเลลงชาหน่อยเดี๋ยวตออเลเปเดี๋ยวต้าทีต้าโนเนาะชาววลงชาเนี่ยเก็บเลยต้าลอดมีไรนกว่าซาอเซตี่ลยตะลกินเนี่ยนี่ฮะซาวให้ป็นบ้านนั่นแต่เซฟโฟลหนยที่ชาเลยเห้ชาววนเอ่ชาววเนาะเน่ยปัทลอเนาะเ ชาแวหักสลัดเต้าต่อนชากาแฟชาน้ำดื่มแบดูหนอย้าซึ้งๆึ้งหน่อยเขาดูตลอคันนี้เดียวปวดเตล่าเราโดนบ้างอะไรเ่บ้านลิบ้างอะไรเท่วบ้นบ้านไไวเซตีเลยเนาะว้าวโอเมกอนดีชาเลยนะ่าะไรเ่าบ้านลิบ้างไรเี่าบ้บ้านกวตะลอดหาตโลกหเนาะตะลอหาตลเลยที่่ใส่เห็นซื้อให้ามว่าตะลอดเกวพบผ้าน้อยเนาะเกวเลย อุบุจะเล่หีปันเนาะแกพกผ้าน้อยเนาะจมัตาอุบุดโซนอนเฮ่เ่าที่ชาลยทีนี้เดอะเมื้อนี้เนาะเฮหันเยจะเล่บ่จะเล่เฮหันลเลยเฮเบื่อลเนาะที่ชาล่าหมื่อแต่เราหาดดูเสตินเนะนคมจะจะจะเล่ในเน่เฮมามหมอืมมามาเฮมมนาะต่นบลอนเนะจะเล่แต่แต่บุ่นเนาะ แค่นี้แหละมาเราไดเจนเหมือนเนาะอีกว่าจะเลยออาได้ไหนจะเลยเวาตอถอยแ้ามันเนาะเอาเลยบ้านดอกเอาเลยเนาะจะเลยต้อถอยแย่แบบเอาเลยเสสาลูเนาะเพราะแค่นี้ได้เวจ่ายเงียบกว่าเลยเนาะแต่ทุยที่จีดบ้านก่อนนะบ้านเอาเลยบ้านดอกบ้านกว่าเราจะถัดเจนเนาะเลือดับเกลียธานดรอเลื่อต่างเหมืจะเล่นเนาะแค่นี้น้องมวยดถึงกันเนาะน้องมวยดถึงกันมาคือได้แบบนะจะเล่แต้มึงมือเนาะแค่นี้มาเราได้แตไม่ห้ได้ให้หายเนาะ แย่ๆเฮียเปลี่ยนเนาะสิบ่นมือพลแเนาะเดีชูเคลมมือทับคุมาธีโมาโอ้ถกกันเดเนาะกลคิเลาเนาะชเคโปรเจกต์เนาะคันนี้ได้จลดเลดบุาต้องมื้อเนาะโอเคกด